สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง SCNR Center นะคะ ไม่ต้องแปลกใจหรอก ไปเปลี่ยนชื่อช่องมาแล้วจ้า วันนี้เราจะมาหัดเล่นบาเรตครั้งแรกนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งจ้ะเพื่อน โอ้คุยกับเพื่อนอยู่ ปิ้ว
แล้วมันจะได้ยินเสียง
อันนี้มันเรียกว่าครั้งแรกป่าวะ เราก็เคยหัดอยู่บ้างอะ
แล้วมันจะได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย
ได้ยิน
อ่า
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าครั้งแรกได้ไหมอ่ะ เพราะดูดิ ดูดิ ยิงยังไม่โยนโดนเป้าเลยทุกคน ลิงอย่างนี้แล้วกัน
แตงโมสีแดง
แป๊บหนึ่งค่ะ เปิดรับคนเข้าแคนแล้วนะคะ SCNR Center ค่ะ แคน SCNR เลียวค่ะ เลเวล 3 ค่ะ ได้4เองเหรอ บิวยังวางยัง เราคุยกับเพื่อนอยู่อ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคนดู
โยก
คลิปนี้กี่วิวดีคะ กี่วิวดีคะ สับยังไงให้เร็วอ่ะ เราเห็นพี่พศบาซ่าเขาสับกันแบบเปี้ยงเปี้ยงอ่ะ เฮ้ย คุยกับเพื่อนอยู่ค่ะ ไม่ได้พูดคนเดียวนะคะ
คุยคนเดียว
ค่ะ เล็งนานนะเฮ้ย เป้ง เป้ง
วางยัง
เป้ง อย่าพึ่งยังไม่ได้วางค่ะ เพื่อน เป้ง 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 สับยิง เป้ง นั่น นัดนี้ว่าวไม่ได้เลย ยิงว่าวอีกแล้วทุกคน ยิงว่าวอีกแล้วค่ะคนดู
ทำไมก่อนเนี่ย กอดจนท้อ อะโวคาโด
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนต่อละ อีอี <laughs> บ๊ายบายค่ะ